ขอบพระคุณพี่น้องประชาชนครับ เอาตรงนี้นะครับ เราชิดหน่อยครับ โอ้ยากละ ยากมากเลย ทำไงดี ระวังนะรถระวังนะครับ ระวังรถนะครับลองนะอาคุณแถบมาเดี๋ยวผมไปตรงนี้ ดีนะครับเอาไว้ผมเอาไว้
ตรงนี้เราจะเห็นบรรยากาศ
เอา ว่าไงชาวนนทบุรี ไหนขอเสียงชาวนนทบุรี ผู้รักในประชาธิปไตยหน่อยแล้ว พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทั้งหลาย ผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี คนต่อไปของประเทศไทย ขอประกาศกับพี่น้องชาวนนทบุรีว่า พวกเรา ชนะแล้วครับ การ ขอบคุณมากครับ แต่พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย ถึงแม้ การหาเสียงของเรา จะจบลง แต่วันนี้ เป็นวันเริ่มต้น ของการเดินทางในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ของพี่น้องชาวนนทบุรีต่อไปแน่นอนครับพี่น้องครับ วันนี้ เรามาเฉลิมฉลอง ชัยชนะของพวกเรา ด้วยความพิเศษ เพราะชัยชนะของพรรคก้าวไกล คือชัยชนะของพี่น้องประชาชนทุกคนครับพี่น้อง บนรถคันนี้ คือผู้แทนราษฎร ในอนาคต ของพี่น้องประชาชน ขยับเพื่ออะไรครับ โอเคนะครับพี่และขยับยังไงให้ฟัง โอเคครับขออนุญาตนะครับพี่น้องฟังผมเล็กน้อยนะครับขอบัญชาการสถานการณ์นะใจเย็นๆอย่าเพิ่งหยุดเดี๋ยวชนกันอ่ะค่อยๆ โอเคครับ
ก็ตอนนี้พี่น้องประชาชนนั้น
ทุกท่านครับทุกท่านครับขออนุญาต
นั่งฟังแล้วนะครับ
บัญชาการสถานการณ์ มีคนเป็นลมแล้วครับหยุดนะครับหยุดก่อนทุกคนฟังผมครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตบัญชาการสถานการณ์อ้าวตอนนี้ใครรู้สึกหรือเห็นว่าใครมีคนเป็นลมช่วยพาออกมาเดี๋ยวนี้เลยครับออกมาหาผมตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยครับ อันที่หนึ่งเอาขั้นที่หนึ่งให้เสร็จก่อน มีไหม ไม่มีนะ อันที่สองฟังผมนะครับ ทุกท่านครับซ้ายและขวามือของผมนะครับช้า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 ครับช้าช้าลุกขึ้นยืนนะช้าช้าลุกขึ้นยืนขออนุญาตถอยข้างหลังครับ ข้างหลังสุดข้างหลังสุด ถอยครับข้างหลังสุดถอยนิดนึง ข้างหลังสุดถอยเดี๋ยวแป๊บนึงครับข้างหลังสุดถอยนิดนึงครับ ค่อยๆถอยทีละแถวถอยทีละแถวหน่อยครับ ถอยทีละแถวนะ ขออนุญาตขอพื้นที่ซ้ายขวานะครับขอพื้นที่ซ้ายขวา2 เมตร ขอพื้นที่ซ้ายขวา2 เมตรครับ ข้างหลังสุดได้ยินมือได้ยินยกมือให้ผมดูหน่อย ข้างหลังสุดได้ยินยกมือให้ผมดูหน่อยโอเคครับทุกท่านถอยหลังไป 3-4 เมตรให้หน่อยครับข้างหน้าอัดมากครับ ถอยหลังให้ผม 3-4 เมตรนะครับข้างหลังได้ยินแล้วยกมือข้างหลังได้ยินแล้วยกมือถอยหลัง 3-4 เมตรนะครับถอยหลังเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทุกคนครับ โอเค ตรงกลางได้ยินเสียงผมไหมครับ ตรงกลางได้ยินเสียงผมไหมยกมือหน่อยครับ ตรงกลางตรงกลางค่อยๆถอยทีละก้าวนะครับถอยทีละก้าวถ้าข้างหลังถอยแล้วตรงกลางถอยเลยครับตรงกลางถอยไปเลยนะครับเอาข้างหน้าเตรียมพร้อมนะครับ ข้างหน้าเตรียมพร้อมค่อยๆขยับนะครับข้างหน้าเตรียมพร้อมเดี๋ยวได้ถ่ายรูปกันอีกนานครับไม่เป็นไรนะครับถอยหลังหน่อยนะครับข้างหน้าตรงนี้ต้องขอถอยหลังให้ผมหน่อยครับ ไม่งั้นรถมันออกไม่ได้ถอยหลังให้เรานิดนึง ถอยหลังนะครับถอยหลังครับ ถอยหลังหน่อยครับข้างหลังถอยแล้วตรงกลางถอยแล้วตอนนี้ขอให้ข้างหน้าถอยหลังให้รถไปหน่อยนะครับขออนุญาตต้องถอยหลังถอยหลังให้ผมหน่อยครับถอยหลังนะครับ ข้างหลังถอยอีกครับ ข้างหลังได้ยินยกมือหน่อยแล้ว ข้างหลังได้ยินยกมือหน่อยแล้วหลังสุดเลยหลังสุดได้ยกมือข้างหลังสุดถอยหลัง หลังสุดถอยหลังอีกนิดนึงอีกนิดนึงครับขออนุญาตนะครับ ขออีก 2-3 เมตรนะครับตรงกลางได้ยินไหมตรงกลางตรงกลางถอยหลังนะครับถอยหลังเลยครับ โอเค ข้างหน้าถอยหลังอีกนิดนึงข้างหน้าถอยหลังแล้วนะโอเคขอรวมรวมขอรวมรวมใครจะเป็นลมบอกมือบอกมือ ข้างหลังใครจะเป็นลมบอกมือ โอเคโอเคครับโอเคใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอบคุณทุกคนนะครับอ้าวปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็วเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เยี่ยมมากครับนี่คือความสมัครสมานสามัคคี ของชาวนนทบุรีของพี่น้องประเทศไทยที่เราต้องการกันครับ ไม่ผมทำอะไร
ต่อให้เห็นบรรยากาศกันนะครับกับตลาดนกฮูกนะครับ แล้วก็ครั้งนี้เราจะเห็นว่าประชาชนนั้น ให้มา ที่มาให้การต้อนรับคุณพิธานั้นแน่นขนาดอย่างมากนะครับ อาจจะมากกว่าในวันปราศัย ที่ตลาดนกฮูกแตกนะครับ
จริงนะเยอะมากกว่าวันที่มีการปราศัยนะแล้วก็วันนี้มีการสวมใส่เสื้อ
โอเคลงเลย
สี ส้มเป็นจำนวนมากนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ท่านผู้ชมเตรียมรีบ กำลังจะลงไปข้างล่างแล้วท่านผู้ชมนะ
สวัสดีครับ
คือจังหวัดนนทบุรีนะ ส้มนะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีส้มนะ
มีคน request มานะคะ มีควันค่ะขออนุญาตนะคะ ก็ขณะนี้เราเข้าไม่ถึงตรงที่คุณพิธาปราศัยนะครับ เดี๋ยวเราให้ชมบรรยากาศกันรอบๆนอกตรงนี้นะครับ
เอาดังอีกดังอีกโอเคไหม โอเคไปหน่อยตบมือให้ตัวเองหน่อย ชัยชนะ ของพี่น้องประชาชน ที่อยู่ที่นี่ คือชัยชนะของพี่น้องประชาชนทุกคน ไม่ว่า ท่านจะเลือกผม หรือไม่เลือกผม ผมก็จะรับใช้ท่านอยู่ดี ผมและตัวแทนสสในอนาคตของท่าน ทั้ง8คน8เขต จะสู้เพื่อท่าน ทุกๆนาที ทุกๆวัน และทุกๆอาทิตย์ตลอดไปนะพี่น้อง ประการที่สอง จะเป็นชัยชนะ ที่เต็มไปด้วย ความอ่อนน้อมถ่อมตน ขอบคุณมากครับ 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 ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านครับ ชัยชนะ จะเป็น ชัยชนะที่เต็มไปด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน ก่อนเลือกตั้งยังไง วันเลือกตั้งก็อย่างนั้น จะเต็มไปด้วยความติดดิน จะครบตามในแบบฉบับ DNA ของพรรคก้าวไกล ทำงานในพื้นที่ ให้พื้นที่ดี และสภาเห็นแน่นอนครับพี่น้อง
โบหรือว่าศาลาการประเรียน ก็ผู้คนก็แต่งตัวกัน เพื่อที่จะมาร่วมต้อนรับ พิธาแล้วก็ร่วมยินดี
ก็เราต้องกลับมาขึ้นบนรถอีกครั้ง เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ ผ่านนะครับ ไม่สามารถที่จะเดินผ่านฝูงชนไปได้เลยนะครับ
ที่มีนายกรัฐมนตรี ที่พิธา กำลังจะเป็น
วันนี้แน่นมากๆนะครับ เราไม่สามารถที่จะฝ่าฝูงชนนะครับ ไปตรงด้านหน้าคุณพิธาปราศัย ก็เรากลับมาขึ้นบนรถนะครับ ให้เห็นบรรยากาศว่าพี่น้อง ประชาชนที่ตลาดนกฮูก วันนี้มากกว่าวันที่ปราศัยนะครับ พื้นที่ที่อยู่ตรงเวทีตรงนี้ก็แน่นขนาดแล้วก็พี่น้อง ประชาชนนั้นก็แน่นไปจนถึง ลานจอดรถเลยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ สัญญาณเน็ตนั้น สัญญาณเน็ตก็ มีเตือนอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่ทราบว่าชมกันได้หรือไม่นะครับ ก็เราจะเห็นว่าในครั้งนี้ก็ถือว่า พี่น้องประชาชนนั้น ตื่นตัวแล้วก็มาให้กำลังใจคุณพิธาอย่างเป็นที่สุดเลยนะครับ แล้วก็เยอะ กว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเราก็คาดว่าคุณพิธาถ้าได้เดินทางที่จะไปให้กำลังใจหรือว่าไปขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ต่างจังหวัดก็คงที่จะแน่นขนาดอย่างนี้เช่นกันนะครับ ก็เริ่มสลายกันแล้วนะครับ คุณพิธาก็จะเดินทางกลับเดี๋ยวเราลง ครับ อะไรครับ
มันไม่เย็นเอาน้ำมาให้ทาน
อ๋อครับผมครับ
เพราะว่า
เดี๋ยวเสร็จก็กลับละ ได้เดี๋ยว อย่าทิ้งห่างกันนะเวลานั้นรับสายด้วย
ค่อยๆผมไม่มีน้ำโอ้โหนี่เสียงสัญญาณให้คุณพิธาสู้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 พ่อแม่พี่น้องครับ โอ้โหขึ้นมหาชนตอนนี้กำลังมาจากข้างนอกอีกเยอะแยะพี่น้องครับโอดอยู่ไม่ได้ครับ <laughs> อยู่ไม่ได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับโอ้โห
ก
อันนี้ให้ลุงเราโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวจะส่งให้นายกนะโอเคขอบคุณมากครับ
็ เราก็จะเห็นบรรยากาศนะครับว่าพี่น้องประชาชนนั้น
นายกรัฐมนตรีคนต่อไปขอบคุณครับ
รักนะครับรักที่
ให้ทนายป้องนี่เขาฝากให้ เขา
ว่าที่นายกนะครับกับคนที่เขาเลือกมาแล้วเขาก็ต้องการที่จะให้เป็นนายกจริงๆนะครับ
เขาฝากให้สส
และกระแสที่จะมาต่อต้าน พยายามที่จะมา
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แตะแข้งแตะขานะครับคุณ
ขอบคุณสำหรับพ่อแม่พี่น้อง
พิธาหรือว่าพรรคก้าวไกลนั้นก็ต้องคิดดูให้ดีนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนนั้น
ที่มาให้กำลังใจ
รักของเขาและเขาต้องการที่
เอา ส่งสัญญาณนิดนึงพิธาสู้สู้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 ครับพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณมากครับขอบคุณ
จะให้ประเทศนี้เปลี่ยนแปลงนะครับ
พ่อแม่พี่น้องครับวันนี้แล้วก็ขอบคุณเจ้าของตลาดนกฮูกนี้ด้วยโอกาสหน้าหลังจากที่เราได้เป็นรัฐบาลแล้วก็จะมาพบพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
รถจอดอยู่ตรงนี้ต้นตาล
นะครับให้สินค้า ที่ตลาดนกฮูกขายดีเมื่อก่อนที่มาจัดโอ้โหพ่อแม่พี่น้องผมเดินไปร้านค้าเขาแทบจะร้องไห้เขาบอกว่าหนูขายของดีถูกพี่วันนี้โอ้โหขายได้เป็นหมื่นโอ้โห
ตรงนี้ก็ บ้านเมืองที่ขาด ประชาธิปไตยก็เหมือนหัวใจที่ขาดคุณโอเคครับ
ทนายโป้งครับถ่ายรูปหน่อย นี่ทนายโป้งนะครับคนต้นยางอยู่บนรถคันนี้ผู้สมัคร
สวัสดีครับนี่มาจากไหนกันครับ
สสพรรคก้าวไกลได้เป็นสสป้ายแดงนะครับขึ้นมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องขอบคุณ
กระทรวงกระทรวง
สำหรับมาลัย
อ๋ออันนี้เตรียมมาด้วยเนาะอันนี้เป็นโบเลยครับ
และน้ำใจให้กับทนายโป้งเกียรติคุณต้นยางนะครับสสนนทบุรี
โบนะครับโอเค
นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับ
มากครับขอบคุณมากครับสำหรับการมอบพวงมาลัยให้กับเรานะครับพ่อแม่พี่น้อง
นี่ถ้ามีเวทีปราศัยแบบยาวๆนะครับก็แน่นอนนะครับว่า
ครับ โอ้โห นี่มาจากบัวทองเลยเนี่ย โอ้โหขอบคุณมากครับ
ตลาดนั้นคงล้นไปถึงถนนแน่นอนนะครับ
ครับอยู่ข้างบนรถนี้ก็คือผู้แทนของท่านนะครับเขต
ก็วันนี้จะไปครบทุกจุด
7นะครับเข ตละหารนะครับเขตตำบลบางบัวทอง
ตามที่แจ้งไว้นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นก็อาจจะมี
แล้วก็เขตพิมลราชนะครับ
เล็กน้อยที่บอกว่า
พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ละแวกโน้น
จะไปกันที่หอนาฬิกาหรือไม่สรุปก็ไปนะครับเพราะว่าส่วนนึงก็คือ
อันนี้คือ ทนายโป้งเกียรติคุณต้นยางนะครับอยู่บนรถคันนี้นะครับ
พี่น้องประชาชนนั้นรออยู่นะครับรอที่จะ เห็นนาย
นายก ของเรากลับไปแล้วออกไปแล้วเหลือแต่
กรอที่จะเห็นคุณพิธานะครับ
สสป้ายแดงของเราในเขต7นะครับทนายโป้งขอบคุณพี่น้องประชาชนเขต 7 นะครับที่มอบความไว้วางใจให้กับทนายโป้งเกียรติคุณต้นยางนะครับ
ก็ขณะนี้ก็ยังมีการ เตือนอยู่นะครับในเรื่องของ สัญญาณนะครับสัญญาณเน็ตไม่เสถียร
เป็นสส เป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องในตำบลบางบัวทอง
โอ้โทษนะครับ
เดี๋ยวนักข่าวจะสัมภาษณ์ทนายโป้งนะครับแป๊บนึงครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับทนายข้างล่างไปพบนักข่าวนิดนึงนะครับเชิญนิดนึงครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพ่อแม่พี่น้อง
ตรงนี้ก็ยังเหลือสสเขตที่ทักทายกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน
มากครับ ครับเดี๋ยวทนายโป้งจะลงไปข้างล่างนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ผู้ที่ให้กำลังใจแล้วก็เลือกเขามานะครับ
ที่นักข่าวและก็น้องๆจะถ่ายรูปกับ
ก็ด้วยอาจจะ
ทนายโป้งนะครับเขต 7 ตำบลบางบัวทองและก็ตำบลละหาร
เราจะเห็นว่าอ้าว โอเคเรามาไงทันอ่ะ
พิมลราชนะครับ แล้วก็ คลองขวางนี่เขตทนายปุ้มเราไปพบปะพ่อแม่พี่น้องประชาชนวันนั้นพาคุณพ่อไป
เหรอเอาไม่ได้ไปนู่นเหรอ กลับแล้ว
นะครับตลาดน้ำไทยใหญ่น้อย
ถ้าอยู่
นะครับได้รับการตอบรับอย่างดีมากนะครับวันนี้ทนายปุ้มยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน
นานเดี๋ยวตลาด โอเค
นะครับ เราจะทำตามสัญญาที่ว่าให้ไว้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับเขต 7ของทนายโป้งเกียรติคุณต้นยางนะครับเป็นคนตรงๆพูดตรงไปตรงมาพูดอย่างไรทำอย่างนั้นเขาเป็นทนายความเป็นประธานทนายความชมรมทนายความนะครับที่ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนล่าสุดก็เป็นคดีที่น้องๆเขายิงกันที่โรงเรียนนะครับวัดราชประดุกทนายโป้งยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือสสเขต 4ครับสสเขต
ก็ตื่นตาตื่นใจนะครับกับนิมิตหมายที่ดีแล้วก็
4อยู่ที่ไหนครับเขต 4คุณนพดลนะครับ ตอนนี้ ญาติพี่น้องมารอพบอยู่ที่ข้างรถนะครับสสเขต
ความหวังที่ประเทศหรือว่า
4 นะครับสสป้ายแดงคุณนพดล
การเมืองแบบใหม่นั้นจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็อนาคตของน้องๆเหล่านี้นะครับ
ได้ยินเสียงนี้ นะครับเขต 4สสนพดล ยังยืนยิ้มยิ้มอยู่นั่นเลย เขต 1ด้วยครับ